มองนาทีช่างหนูต่อนะครับ
ทำอะไร
ขัน ท่อแฟร์นัทนะครับ
เอาท่อเล็ก
ไม่รู้ ลองอันใหญ่เลยดีกว่ามั้ง ขันออกกันได้ทั้งสองอันนั่นแหละ ปล่อยในโตออกกันนะ ประแจเบอร์อะไรเบอร์14จับขันตัวนั้นกันฝาล้อกัน นั่นเบอร์อะไร ฮะ
21
21
เรื่องมากจังไว้ฮะ
21 นะครับ21
มีหลายรุ่นแล้วกัน
21เดี๋ยว โอเคครับ ดูซิมีในโตป่ะ ฟีดป่ะ
พีท
เดี๋ยวนี้บางรุ่นไม่อัดเลยนะ
ไง ออกมาหน่อยเดียว
นิดเดียวเองเหรอ ออกแล้วใช่ไหม
ออกแล้ว ออกแล้ว
นี่ยังออกไม่หมด ต้องฟุดเลยแหละ รุ่นนี้จำได้ เทส นะครับ เสียงดังฟังชัด
ระเบิดตุ่ม
โฆษณากลัวแล้วท่าน จับงอๆหน่อยดัดท่อหน่อย ครับ ใช้พลังหน่อยพลังหน่อย น่าจะพอดีนะ แฟนนัดพอดีป่ะ ไม่ปีนเกลียวนะ ปีนไหม ไม่น่าจะปีนนะ สี่หุ่นนะ
ตึงมือยังไม่รู้
มันอีกด้านหนึ่งใหม่อีกด้านหนึ่งเป็นสนิมเป็นคราบไงเกลียวไม่ฝืนก็ใช้ได้ โอเคเข้าไปแล้วครับ พอเห็นนะครับ จะบังโอเค
สายยิกสายยิก
อันนี้อัดให้แน่นเลยครับท่อนี้ ท่อโลนะท่อโล
เอานี่ดีกว่า
เอาประแจไม่ดีกว่าเหรอ ประแจดีกว่าช่างโน่นเปิด
แล้วแต่ชอบ
ประแจดีกว่ามั่นใจกว่านั่นแหละ ฝั่งนั้นแน่นป่ะไม่แน่นเอาประแจเลื่อนเลยอีกฝั่งหนึ่งอะ ฝั่งท่อเนี่ย แจเลื่อนดีกว่า มันชอบเวิร์ดที่จับมันน้อยบ่ามันน้อย
บาง บ่าไม่มีเลย
ประแจเลื่อนบ่าจะใหญ่กว่านะครับตรงนี้ ต้องระวัง ขยายอันนี้ต้องระวังนะ ตรงบานะครับ จับด้านในให้แน่นท่านเดี๋ยวข้างในบี้เลย จะเลื่อนจับให้แน่นเลย
มันติดที่ท่อนี้
ขันสุดชีวิต
จับไม่ค่อยอยู่
มันติดเข้ากับมุมกำแพงพอดีนะครับ แจนเข้าได้ไม่สุด ถึงวะถึงวะ
สุดชีวิตละ
เดี๋ยวท่อไฮลองดูกัน ท่อแรงอัดดูดิเกี่ยวเดียวกันป่ะลองกันนะ แฟร์เดียวกันป่ะเล็กกว่าป่ะ
เล็กกว่า
นี่ไง เล็กกว่าเนี่ย
เล็กกว่าเนี่ยเห็นท่อก็รู้แล้ว
อันนี้มันเท่าไหร่ 3
อันนี้ก็เล็กกว่านะ
เปล่าเกลียวมันได้นั่นลองเกลียวดิลองเกลียวดิ
แต่เกียร์มันได้
เล็กกว่าแต่เกลียวมันได้ลองเลื่อนเกลียวมา
ไม่ได้
ฮะ เกลียวคนละรุ่นอีก เอาแล้วไงเดี๋ยว ตอนนี้แฟร์กับ
ต้องเปลี่ยนแฟร์ใหม่
คนละตัวอีกนะครับตัวนี้
ต้องมีการเชื่อมเกิดขึ้น
3 หุนเดี๋ยวนั้นเชื่อม ท่านไปเอาท่อ2 หุนมา แฟร์ซ้อนไง อ้อเกลียวไม่ได้อีก3
แฟร์ซ้อนแฟร์
หุนกับ2 หุน
ไม่ได้ใช่ไหมดูมัน
มีปัญหาครับตอนนี้
นี่ ใหญ่กว่าเยอะ
ท่อ 2 หุนกับ3
เดี๋ยวต่อก่อน
เดี๋ยว หาวิธีกันนะครับเดี๋ยว มีปัญหาแฟร์